สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวพิจิกและคณะพิจิกเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับเพื่อนๆชาวพิจิกประจำเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องที่คุณจะเจอใน สาม เดือนข้างหน้านี้ จะเป็นเรื่องอะไร เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ดูแล้วคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้รับโอกาสใหม่ แต่อาจจะเป็นสิ่งโอกาสหรืออะไรบางอย่างที่คุณค่อนข้างระแวงและระวัง ต้องระแวงหรือระวังในด้านไหนนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เห็นชัดเลยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคนนะ หรืออาจจะทำอะไรแล้วไม่ได้ตรงตามสิ่งที่คุณคิดหรือคาดหวังเอาไว้ ก็เป็นไปได้ค่ะว่าสิ่งที่คุณคิดในแว็บแรกกับสิ่งที่คุณไปเจอจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ มีโอกาสที่หลายๆท่านอาจจะต้องทะเลาะกับคนในบ้านหรือคนใกล้ชิดด้วย อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดและการสื่อสารให้ดีด้วยนะคะ ดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่า การงานของคุณในเดือน สาม เดือนข้างหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวพิจิก ก็ยังคงนิ่งๆอยู่ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนัก แต่คุณก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี มันเหมือนกับว่าคุณตัวคุณเองอ่ะเฉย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 เก็ตไหมคือฉันไม่ได้หือไม่ได้อือกับเรื่องอะไรในเรื่องของการงาน ใครอยากจะเติบโตก็ไป ใครอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ไป แม้ว่าสภาวะการที่มันมากระทบกับเราเนี่ย มันเหมือนเป็นไพ่ The Temperance คือไพ่แห่งการปรับตัว เหมือนคุณพยายาม balance แล้วก็พยายามสมดุลในเรื่องที่คุณจะต้องเจอ คุณค่อนข้างชิลๆมากๆเลยด้วยซ้ำนะคะ การงานลองถามเลยซิว่าแล้วคุณถ้าอยากเปลี่ยนงานจริงๆ ชาวพิจิกใน สาม เดือนนี้ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงการงานได้หรือไม่ The High Priestess อาจจะเป็นในเรื่องราวของการแบบถ้าจะย้ายหรือเปลี่ยนนะ เรามองว่าคุณอาจจะอยากไปทำในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ อาจจะเป็นในรูปแบบของงานเสริมมากกว่าการที่จะอยากย้ายงานประจำจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง พอพูดถึงงานเสริมปุ๊บเนี่ย เอมี่ก็ขอลองดูหน่อยแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจเสริม หรือทำงานเสริมอยู่ หรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ จะเป็นอย่างไรบ้างคะในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจ ผลประโยชน์บางอย่างที่แอบแฝง แต่คิดว่าในเรื่องราวของการตัดสินใจหรือผลประโยชน์บางอย่างที่แอบแฝงเนี้ยจะสร้างโอกาสบางอย่างที่ดีให้กับคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรระวังคืออะไร มันเหมือนกับคุณจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลานะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น หรือทำอะไรแล้วมันไม่ตรงตามแบบแผน สมมุติสั่งของเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเข้ามาภายในเดือนตุลาคม กลายเป็นว่า delay delay ไป ดังนั้นคุณต้องมีแผนสำรองเสมอ การงานคุณควรระมัดระวังกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ การงานของคุณเองจะเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การติดต่อประสานงานเพื่อนและคนรอบข้างซะเยอะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่กว่าจะสำเร็จได้มันต้องใช้เวลา แต่ทีเนี้ยคือทำอะไรสำเร็จแล้วมันต้องทำเป็นทีม ไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะ แต่ดูแล้วตัวคุณเองอ่ะเป็นคนชอบทำอะไรแบบแบกอยู่คนเดียว ไม่ค่อยชอบการช่วยเหลือจากคนอื่น หรือไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ แต่ไพ่บอกมาแล้วนะคะ ว่าในแง่ของการงานอาจจะต้องลองทำอะไรในสิ่งที่แปลกใหม่ดูบ้าง ก็จะเป็นการเสริมให้กับเพื่อนๆชาวพิจิกในแง่ของการงานได้ดีขึ้น มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินของคุณในสามเดือนข้างหน้านี้เป็นอย่างไร โอ้ The Empress ไพ่แห่งความมั่นคงนะคะ เรื่องเงินเราคิดว่าคุณน่าจะวางแผนการลงทุนในระยะยาวได้ดี จริงๆดูแล้วเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์อยู่แล้ว เลยคิดว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เงินก็คือใช้เงินเพื่อเติมเต็มความสบายของคุณ หรือใช้เงินเมื่อจำเป็น คือเรื่องเงินเราคิดว่าคุณอาจจะถามว่าชีวิตคุณมันลำบากขนาดนั้นไหม ถ้าดูชาวพิจิกในสามเดือนนี้ไม่ได้ลำบาก แต่คุณก็ใช้ในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณ เพราะคุณดูแล้วเป็นคนประหยัด แต่ถ้าถามเราเรามองว่าในแง่ของ การเสียเงิน จะเสียเงินไปกับเรื่องอะไร เราคิดว่าก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี คนรอบข้างนะคะ ดังนั้นก็ระวังนิดนึง ก็อย่าไปซื้ออะไรที่มันเอาไว้อวดคนอื่น ซื้อในสิ่งที่จำเป็นเหมือนที่นิสัยของคุณเป็นนั่นแหละ สี่เหรียญที่ขึ้นมาต้องการจะบอกว่าอะไร ก็ระวังการเงินและการลงทุนนิดนึง คือถ้าเกิดอันไหนที่คุณไม่ค่อย คุ้นเคย ไม่เชี่ยวชาญ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณลองไปหาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ มาช่วยเหลือคุณ ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเหมือนกับว่าคุณต้องไปเจอกับภาวะความเสี่ยง และอาจจะมีผลในด้านที่ negative ได้ นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องการเงิน เดี๋ยวไปดูเรื่องความรักกันต่อเลย ความรักคนโสดชาวพิจิกในสามเดือนนี้ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย พลังงานของคุณนะคะในสามเดือนข้างหน้านี้ มันเหมือนกับว่าคุณมีความสุข ได้ด้วยตัวเอง อิ่มหนำสำราญอยู่กับโลกส่วนตัวของคุณนั่นแหละ คุณไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรักเท่าไหร่เลย ถ้าถามว่าคุณเปิดใจพร้อมที่จะมีคนคุย หรือพร้อมที่จะเรียนรู้จากใครแล้วหรือยัง The Chariot ขึ้นมา ยังคงมีในแง่ของการ ดิ้นรนสู้และยังไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจหรือยังคงไม่อยากจะมีใครสักคนหนึ่ง คือถ้ามีคือถามว่าคุณรับความหวังดีจากคนอื่นได้ แต่ถ้าถามเราเรามองว่า พอเป็นไพ่ที่มันขึ้นมา The Emperor ขึ้นมาพร้อมเก้าคทาแบบนี้ มันเหมือนกับเราคุยได้ แต่เรายังไม่ได้ไว้ใจใคร เพราะเรากังวลว่าความสุขมันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ชาวพิจิกก็เลยค่อนข้างอาจจะคิดเยอะหรือใช้เวลาเยอะ ในแง่ของความรักนะคะ ถ้าถามว่าในสามเดือนนี้ชาวพิจิกมีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาไหม The Chariot เจอได้นะ เจอได้จากการเดินทาง แต่ถ้าคุณยังอยู่กับที่นะคะ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเจอได้ เป็นเพราะว่าอะไรคุณจะเจอจากการเข้าไปพบปะกับคนหมู่มาก เจอได้จากการเดินทางการเปลี่ยนแปลงสภาวะรอบตัวนั่นเอง เจอแล้วจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหม The Hermit ขึ้นมาใบแรก มาด้วย The Strength และตามมาด้วย The World มันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้นะคะ แต่ทีนี้พอมันเป็นไพ่ The Hermit ก็ขออธิขยายหน่อย โอเค เราคิดว่าคุณอาจจะได้เจอกับคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เลยทำให้เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้อยากจะปรับตัวเข้าหากันหรือยังไม่ได้พร้อม การพูดคุยกันก็เหมือนกับติดติดขัดขัดนะคะ มันไม่ได้โฟลว์ไปในทิศทางเดียวกันหรืออาจจะสื่อสารกันแบบ ถ้าอารมณ์พูดให้เข้าใจง่ายก็คือสื่อสารกันคนละภาษา ไม่ได้บอกว่าคนนึงพูดไทยคนนึงพูดอังกฤษนะ แต่เหมือนกับว่าคุยแล้วมันไม่เข้าใจกันนะเคยเป็นไหมเพื่อนๆพิจิกลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดคุณได้เจอใครบางคน ก็อาจจะต้องให้เวลาในการปรับตัว ปรับความคำพูดหรือความเข้าใจในกันและกันมากหน่อย ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนโสดชาวพิจิกในสามเดือนนี้ จริงๆก็เป็นสามเดือนที่คุณค่อนข้างชิลๆอยู่แล้ว แล้วก็ดูแล้วคุณมีเรื่องราวของความกังวลใจอยู่แล้ว คุณดูเรื่อยๆไม่ได้รีบ เก้าคทาที่ขึ้นมาก็เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะเพื่อนหรือคนรอบข้างของคุณเองก็อาจจะเติมเต็มความสุขให้กับคุณได้ คุณเลยไม่ได้รู้สึกว่าคุณขาดอะไรนะคะ แต่ถ้าถามไพ่ คุณก็สามารถที่จะมีใครบางคนได้แล้วแหละ เพียงแต่ว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความต่างจากเราจริงๆ แต่มันดูเหมือนคุณยังไม่ได้พร้อมหรือยังไม่ได้เปิดใจ ตั้งรับกับการทะเลาะเบาะแว้งหรือการขัดอกขัดใจเรา เพราะว่าตอนนี้ชีวิตของคุณมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นในแง่ของคนโสดก็ไม่ได้อยากให้คุณไปกังวลอะไรมาก แต่ถามว่ามันมีโอกาสและมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาไหม ก็ดูแล้วน่าจะมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามา ก็คุยกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ปรับตัวกันไป ก็อาจจะเป็นผลดีกับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในแง่ของคนมีคู่กันต่อเลย สำหรับเพื่อนๆคนมีคู่นะคะ ชาวพิจิกในสามเดือนข้างหน้านี้ เป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกัน คอยดูแลกันประคบประหงมกันไป อาจจะมีแนวโน้มของการทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดอกขัดใจกันบ้าง เช่นคนนึงอาจจะอยากไปเที่ยวทะเล อีกคนนึงอาจจะอยากไปเที่ยวภูเขา ขัดแย้งกันในเรื่องอะไรได้อีกนะคะ มีความคิดที่แตกต่างกัน หรือต่างฝ่ายต่างมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ เลยทำให้การพูดจาหรือการสื่อสารอาจจะไม่ค่อยเข้าหูอีกฝ่ายหนึ่งเท่าไหร่ หากคุณเกิดเหตุการณ์นี้ไพ่แนะนำให้คุณพยายามปล่อยวางปล่อยผ่าน พยายามอย่าไปจับผิดอะไรมาก แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ให้รู้เขารู้เราเข้าใจเขาเข้าใจเรา คุณรู้สึกยังไงกับแฟนของคุณคะ ในสามเดือนนี้นะ เฉยๆ ไม่หือไม่อือ อาจจะมีทะเลาะกระทบกระทั่งกัน แต่มันก็เป็นเรื่องของการเบื่อหน่าย คุณรู้สึกว่าอย่ามองอะไรในระยะสั้น ให้มองอะไรในระยะยาวๆ เขาคนนั้นล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณ ดูจากไพ่แล้วเขาก็มองว่าคุณดูทะเลนมากขึ้น ดูมีความสุขมากขึ้น ดูมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แต่บางครั้งคุณก็ดูนิ่งเฉยมากๆ เหมือนตัวคุณเองยังดูเอาแน่เอานอนอะไรในตัวเองไม่ได้ แต่ก็มีความเพียบพร้อมในตัวเอง ดูรักสบาย ลองดูพลังงานระหว่างกันและกันนะคะ ถ้าจะปรับเพื่อให้เข้ากัน ก็แนะนำให้คุณไปเที่ยวด้วยกันหน่อย ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง ร่วมกันหน่อย เพื่อให้ไม่ทะเลาะกันและแน่นอนเข้าใจคนอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น อาจจะต้องมีเพื่อนหรือมีใครบางคนมาเป็นจุดเชื่อมโยงให้แก่กันและกัน คนหนึ่งอาจจะดูนิ่งเกินไป อีกคนนึงก็อาจจะดูลุกลี้ลุกลนมากเกินไป คุณอาจจะต้องมาเดินทางสายกลาง คนหนึ่งอาจจะต้องทำอะไรให้มันเร็วขึ้น อีกคนนึงอาจจะต้องทำอะไรให้มันช้าลง เพื่อที่จะได้อยู่ในริทึมเดียวกันนั่นเอง ควีนคทาขึ้นมากับ The Empress ถ้ามาปรับตัวเข้าหากัน เขาบอกว่าอะไร บางครั้งอาจจะต้องลองดู ความคิดหรือความรู้สึกที่คุณรู้สึกในสัมผัสแรกระหว่างกันและกัน ถ้าเกิดณโมเมนต์นี้คุณพูดประโยคนี้ไปแล้วเขาดูตา มีการยักคิ้วขึ้น คุณอาจจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะมีคำถามหรือเปล่า ถ้าใช่คุณก็อาจจะลองอธิบายเขามากขึ้นนั่นเอง เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องลองสื่อสารหรือลองสังเกตภาษากายของเขาดูบ้างนั่นเองนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆ คนมีคู่บ้างในสามเดือนข้างหน้านี้ ดูจากแนวโน้มไพ่บอกว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี บางครั้งเรื่องราวต่างๆมันก็เหมือนเดิมแหละ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายหรอก แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันและกัน อิทธิพลของไพ่มันก็สอดคล้องกันว่าคุณจะได้เจออิทธิพลความรักที่ดีนั่นเอง ด้วยทิศทางของไพ่ภาพรวมแล้วนะคะ ไพ่ก็อยากให้คุณมั่นใจในตัวเองให้มากหน่อยนะคะ คุณจะได้มีความสุขกับความสัมพันธ์แล้วก็ความรักไปตลอดรอดฝั่งและยาวนาน อดทนหน่อยหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน อันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับเพื่อนๆ คนมีคู่ชาวพิจิกในสามเดือนข้างหน้านี้ค่ะ คำแนะนำให้กับชาวพิจิกทุกๆท่าน จงมีความสุขจงสนุกสนาน กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองลองปรับใจตัวเอง เพื่อให้มีความสุขมากขึ้น บางครั้งถ้าคุณได้ทำอะไรเต็มที่แล้ว คุณอาจจะต้องลองดูนะคะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณปลดปล่อยได้ ถ้าคุณแบกทุกอย่างเอาไว้กับตัว คุณก็หนัก คุณก็จะเดินทางลำบาก ก็ลองทิ้งไม้หรือทิ้งสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปบ้าง ลองไปจัดการหรือลองฝึกจัดระเบียบ สิ่งของรอบข้างตัวคุณ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ฝึกในเรื่องของการตัดสินใจ และการมีความสุขในระยะยาว กำลังจะปีใหม่แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเคลียร์ energy อะไรที่มันไม่ดี ให้ลดทอนลงไปนั่นเอง จะรู้แล้วด้วยทิศทางของไพ่ ถ้าในแง่ของคำแนะนำเขาบอกว่าเหตุการณ์ต่างๆของคุณมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆ มันอาจจะมีข้อจำกัดหรือปัจจัยบางอย่างที่ทำให้คุณ ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ก็เป็นเพราะว่าคุณต้องการอะไรที่มันเยอะกว่าคนอื่น บางครั้งการอดทนรอมันก็คือการรอคอยเวลาที่ดอกไม้ของคุณจะเบ่งบาน ดังนั้นถ้าดูจากไพ่นะวันนี้นะคะ เหตุการณ์หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วใน สาม เดือนนี้ก็เป็น สาม เดือนที่จะมีความสุขกับคุณ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆชาวพิจิกในช่วง สาม เดือนข้างหน้านี้ เอมี่จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้ และหวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์คุณไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ชาวพิจิกทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ